มันเลยไม่สามารถพัฒนาการต่อสู้ได้เลยไง นั่นแหละครับคือหลักของการหลักที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ยจะต่อสู้ยังไง ในการที่จะฟังอาจารย์ชูพงษ์เนี่ยท่านลองฟังเหตุฟังผลแล้วมันเป็นจริงไหมมันเป็นจริงตามที่ท่านอาจารย์ชูพงษ์พูด ผมเห็นด้วยหลายอย่างนะครับกับอาจารย์ชูพงษ์ จริงๆก็เห็นด้วยเกือบทั้งหมดแหละครับ ติดอยู่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง คือแนวทางวันนี้ต้องมีความชัดเจนนะ อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้เราต้องคิดครับแล้วเราต้องพูดแล้วเราต้องทำความเข้าใจความเข้าใจก็คือการวางงาน1 2 3 4องคาพยพมันก็จะเกิด แนวทางมันก็จะเกิด เห็นผลปุ๊บชื่นใจสำคัญที่สุดผลนะฮะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำลูกก็พอลูกออกมาก็ชื่นใจ ได้ลูกแล้วชื่นใจ หายเหนื่อย เห็นไหมฮะอันนี้คือพูดง่ายๆนะอันนี้แค่การทำลูกนะ เรายังรู้สึกว่าเพราะเราอยากได้ พอลูกออกมาโอ้แม่งชื่นใจโล่งใจเลย เหมือนกันฮะ เหมือนกับเราขุดบ่อแล้วรอน้ำ พอน้ำตกลงมาเราก็ชื่นใจว่า โอ้โหกูเห็นผลเอาไว้สิ่งที่กูขุดเอาไว้เนี่ยแม่งเป็นผลไว้แม่งมีน้ำตกลงมาแล้วกูได้กินน้ำแล้วกูได้ใช้น้ำนะอย่างน้อยกูใช้หน้าแล้งกูมีน้ำกินแน่นอนเห็นไหมฮะ มันมีความชื่นใจ และมันเป็นกำลังใจช่วยในการผลักดัน ผมถึงบอกว่า ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้แหละก็คงไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์อย่างอื่น เพราะท่านอาจารย์ทั้งหลายท่านก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วฮะถ้าผมจะมาพูดซ้ำกันแล้ววิพากษ์วิจารณ์มันก็ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มันไม่ได้เกิด เพราะพูดซ้ำกันไปซ้ำกันมาประชาชนก็ฟังวังวนอยู่เรื่องเดิมก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไอ้คำว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือก็คืออะไรครับก็คือวิธีการนำเสนอแล้ววิธีการเอาข้อดีมาตกผลึก เอาสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ยนะ เอามาร้อยเรียง เอามาจัดระเบียบ นะครับให้มันเห็นเป็นรูปธรรมผมจะทำหน้าที่ตรงนั้น ถ้าใครจะมาหวังให้ผมด่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะฮะนานๆทีอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าสำหรับผมหน้าที่ตอนนี้ไม่ใช่ฮะหน้าที่ของผมก็คือบอกพี่น้องประชาชนว่าควรทำยังไง แล้วประสานงานกันว่าจะต้องทำยังไง ผมก็มีเครือข่ายผมฮะ เครือข่ายแกนนำจังหวัดต่างๆเนี่ยผมก็มีเครือข่ายของผมฮะ กลุ่มต่างๆในจังหวัดหนึ่งมีไม่ต่ำกว่า 4-5 กลุ่มอยู่แล้ว เราก็ประสานกันฮะเดี๋ยวเขาก็ไปเชื่อมกันเอง ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ฮะเชื่อมกับแกนนำแต่ละจังหวัดเอา แล้วก็ส่งต่อกันฮะผมก็มีกลุ่มของผมฮะกลุ่มของผมซึ่งเป็นกลุ่มนะครับแกนนำทุกจังหวัดก็มี เป็นกลุ่มของผมอยู่แล้วที่ผมคุยกันปรึกษาหารือกันตลอด ไม่ใช่ว่าเดินเดี่ยวๆนะฮะ เขาก็ช่วยกันแจกจ่ายออกไปฮะ แจกจ่ายคลิปออกไปเอาตามนี้ฮะ ก็มีการปรึกษาหารือมีการพูดคุยไม่ใช่ไม่มีนะฮะเราก็พูดคุยกันเราก็มีวอลลุ่มของเราของผมก็มีวอลลุ่มของผมนะฮะ บรรดาแกนนำจังหวัดเนี่ยที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับใครได้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นได้เนี่ยผมก็ทำวอลลุ่มของผมฮะ เพราะกลุ่มผมก็มีกลุ่มวิทยุฮะ กลุ่มวิทยุของผมมีทุกจังหวัดกันอยู่แล้วฮะผมก็เชื่อมกันแบบนี้แหละ มีอะไรก็ว่ากันไปมีอะไรก็คุยกันไป ปรึกษาหารือกันฮะไอ้ตรงนู้นส่งข้อมูลมาอย่างนี้ไอ้ตรงนี้ส่งข้อมูลมากรุงเทพปริมณฑลผมก็เชื่อมหมด ต่างจังหวัดผมก็เชื่อมกันหมดฮะ ก็ผมผูกเอาไว้ฮะผมก็วางเอาไว้ฮะตั้งแต่หลังจากมันประกาศนะครับประกาศกฎอัยการศึกผมก็เชื่อมกันแล้วฮะก็โทรหากันเชื่อมกันเปลี่ยนเบอร์กันนะครับแล้วก็ประสานกันผ่านทางไลน์ผ่านกันทางสกายนะครับผ่านกันทางไวเบอร์บ้างผมก็ใช้วิธีนี้ฮะในการเชื่อม ผมก็มีเครือข่ายของผมไม่ใช่ผมไม่มี volume นะครับผมก็มี volume ฮะไม่งั้นผมจะแพ็คมือกับตัวอื่นได้ยังไงกับคนอื่นได้ยังไง ก็ผมรู้ข้อมูลไงครับความเตรียมพร้อมยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับไม่ได้ น้อยไปกว่าใครหรอกฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมปฏิบัตินะครับผมเป็นภาคปฏิบัติแล้วกัน ท่านจะทำอะไรก็ท่านก็ทำฮะแต่ขอให้เป็นในทิศทางเดียวกันขอให้มันเดินด้วยกันผมก็จะเอาข้อดีนะครับมาแตกยอดมาขยายยอดต่อไป เพราะผมเน้นทำมวลชนฮะ สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยจะ การปฏิวัติประชาชนจะแพ้หรือจะชนะอยู่ที่ประชาชนไม่ได้อยู่ที่ใครครับ ประชาชนเท่านั้นนะครับที่จะสามารถบอกเราได้ว่านะครับว่าควรจะเป็นหรือควรจะไม่เป็นยังไง นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุด ประชาชนเองก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองและต้องรู้รับผิดชอบของตัวเอง อย่าสเปะสปะช่วยกันองคาพยพถ้าท่านเห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปดีท่านก็ช่วยกันต่อยอด อย่าไปติดข้องหมองใจว่าเป็นไอ้หนุ่มอย่าติดข้องหมองใจว่ากูไม่เอาแนวทางมึง แล้วท่านก็ไม่มีแนวทางเดินกูไม่รู้จะเดินไปยังไง ท่านต้องช่วยกัน ถ้าท่านอยากชนะท่านก็ต้องช่วยหรือถ้าท่านมีความคิดดีไอ้หนุ่มความคิดมึงเสลอกูมีความคิดท่านก็นำเสนอมาก็เท่านั้นเอง วันนี้ความชัดเจนของพวกเราคือการนำเสนอแนวทางนำเสนอความคิดนะครับ ทำยังไงถึงจะนำเสนอแนวคิดได้ ทำยังไงถึงจะให้ประชาชนทั้งประเทศสู้เป็นรูปธรรม บางคนบอกว่าสู้ไปกราบไป แต่พวกเราเนี่ยสู้ไปถอยไปนะ สู้ไปไร้สาระไปนะผมบอกได้เลย กระบวนการยุติกระบวนการภาคปฏิบัติจริงๆไม่ได้เกิดอะไรเลยนะรูปธรรมไม่เกิดเลยนะเกิดแต่นามธรรมนะฮะ องคาพยพทั้งหมดจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นคือกองทัพที่จะชนะ แผนต้องแผนเดียวกันแนวทางต้องแนวทางเดียวกันแล้วต่อสู้ไปด้วยกันนะไม่มีสักครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ โลกนะฮะประวัติศาสตร์โลกที่นะครับต่างคนต่างมาแล้วได้รับชัยชนะไม่มีทางต่อให้คุณยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณก็แพ้ ไอ้นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องคิดเนี่ยและจะต้องเป็นบทเรียนให้เราเห็น เราก็เห็นบทเรียนมาเยอะแล้วครับแต่วันนี้เนี่ยเราเอาบทเรียนเนี่ยมาเป็นค่าประสบการณ์แล้วเราเอามาทำให้เป็น รูปธรรมก็คือวิธีการที่ชัดเจน คือมันจะต้องมีทิศทางที่ชัดเจน แนวทางที่แน่วแน่ ว่าเราจะเดินแบบนี้เราตัดสินใจแล้วจะเดินแบบนี้เราถึงจะสู่ชัยชนะได้ถ้าเกิดเราไม่แน่วแน่เรายังอีหลักอีเหลือหรือยังลังเลอยู่เราไม่มีทางชนะ เพราะฉะนั้นความเด็ดเดี่ยวมีความสำคัญพี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวนักรบในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยว ต้องเลือกที่จะเดินเลือกที่จะตัดสินใจว่าอันไหนมันที่เดินไปแล้วมันจะสู่ชัยชนะคุณต้องรีบตัดสินใจ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังมายึกยักยังรีรอรีรออยู่มันก็จะรีรอไปตลอดไอ้คนอื่นก็จะลวนไปตาม อย่าลืมว่าชนชั้นกลางที่ใช้โลกที่อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย สามารถเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวดึงและเป็นตัวฉุดรั้งประชาชนคนรากหญ้าทั้งหลายเนี่ยให้เดินตามได้นะ อยู่ที่พวกคุณนะฮะ ผมเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งแต่พวกคุณเป็นองคาพยพผมเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของพวกคุณนะฮะ แต่คุณเนี่ยนะครับเป็นองคาพยพ ที่จะฉุดดึงพี่น้องนะครับรากหญ้าพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยไปกับพวกเราได้ต้องอาศัยพวกคุณ อาศัยคนอื่นไม่ได้ เพราะพวกคุณถือว่าเป็นชนชั้นกลาง ถือว่าเป็นคนที่เป็นนะครับชั้นผู้นำ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำแต่คุณจะทำถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็ต้องมานั่งตกผลึกแล้วมานั่งไตร่ตรองวิธีที่ถูกต้อง วิธีการนำที่ถูกต้องสำหรับพี่น้องในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเราอย่าปากเก่งอย่างเดียว ปากเก่งแล้วไปต่อยไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราทำเสร็จเราต้องเป็นองคาพยพส่งต่อกันสร้างกระแสสร้างสภาวะ สร้างกระแสสร้างสภาวะคืออะไรครับการสร้างกระแสคือเฮ้ยบิ้วไปด้วยกัน ทางเดียวกันเดินไปด้วยกันขัดแย้งเอาไว้ก่อนทิ้งไปฮะวันนี้กูจะเดินตรงตรงนี้ แล้วมันจะเห็นเป็นภาพ มันจะเห็นนะครับเขาเรียกว่า เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนในการที่จะเดินต่อไป หรือในการที่จะเข้าไปสู่นะครับกระบวนการแห่งความสำเร็จของเรา อยู่ที่ทุกท่านนะ ผมทำหน้าที่ ในการบอกข่าวแก่ทุกท่าน ผมทำหน้าที่ในการนำเสนอความคิดไปสู่ทุกท่าน มันอยู่ที่ทุกท่านว่าจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันไหม อยู่ที่ทุกท่านจะเดินด้วยกันไหม จิตใจเราสำคัญที่สุดครับนักสู้อย่างพวกเราสำคัญที่สุดแต่วันนี้เนี่ยช่วยนะครับขับดันความเป็นนักสู้ออกมาให้มันชัดเจน ความเป็นผู้กล้าต้องชัดเจนนะ คนเสื้อแดงเนี่ยเปรียบเสมือน gladiator นะ หรือว่าผู้กล้านั่นเอง คนเสื้อแดงที่เป็นผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยนะฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นผู้กล้าทั้งหลายที่ออกมาไม่ว่าจะในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะหลังตู้เย็นเนี่ยถือว่าเป็นผู้กล้า พวกท่านเนี่ยเป็นผู้กล้าแต่ผลักดันความเป็นผู้กล้าออกมา gladiator ในสมัยโรมเนี่ย เกิดจากอะไรครับ เกิดจากความเป็นทาส เกิดจากความเป็นจัณฑาลเกิดจากความเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุด ที่ถูกบังคับให้สู้เพื่อเอาชีวิตรอด ต้องต่อสู้นะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดนั่นคือ gladiator หรือว่าผู้กล้านั่นเอง คำว่ารามคำแหง หรือว่าพ่อขุนรามคำแหงหรือคำแหงเนี่ยนะครับแปลว่าผู้กล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้กล้าทั้งหลาย พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่ท่านฟังอยู่ขณะนี้ ท่านคือหนึ่งในกระบวนการผู้กล้า หนึ่งในกระบวนการ gladiator กระบวนการผู้กล้าประชาชน วันนี้มาถึงเวลาที่หน้าเสือท่านจะทำ ถึงเวลาหน้าเสือที่ท่านจะต้องเดิน ผมเชื่อมั่นว่า สำนึกทุกคนมี แค่พร้อมใจร่วมไม้ร่วมมือกัน ประสานมือกัน ขยับเดินไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันมีความแน่วแน่ นะครับที่จะเดินไปสู่จุดเป้าหมายร่วมกัน หน้าที่ความรับผิดชอบวินัย เราต้องมีฮะ เราต้องมีการเตรียมพร้อมตัวเราเอง วันนี้ไม่มีเวลามาฝึกมาฝนกัน มีเวลาที่ท่านจะต้องใช้สปิริตความรับผิดชอบของท่านนะ ผลักดัน ชัยชนะของพวกเรา ต้องใช้ตัวนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่ได้ใช้ถ้าไม่มีตัวนี้เราไม่มีทางชนะ ผมไม่มีท่านก็ไม่ชนะไม่มีพวกท่านก็ไม่ชนะ พวกท่าน ไม่มีผมท่านก็ขาดองค์ประกอบหนึ่ง ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มันจะได้เป็นองคาพยพเดียวกัน แล้วเดินไปด้วยกันสู่ชัยชนะ นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนในฐานะที่เป็นคนไทย จำเป็นที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับจับมือกันเพื่อชัยชนะและต้องเป็นในทิศทางเดียวกันเท่านั้น เราถึงจะชนะ รอวันที่เหมาะสม เราจะลุกฮือขึ้นมาพร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้น ขอให้พวกเราทุกคน ขอให้ผู้กล้าทุกคน ได้ร่วมมือร่วมแรงแสดงศักยภาพ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้อีกหลายๆคนจะได้ลุกฮือขึ้นมาพร้อมกับเรา ความกล้าหาญของผู้กล้าคนเสื้อแดงผู้กล้าประชาธิปไตยทั้งหลาย มันจะเป็นการฉุดดึง ผลักดัน พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยออกมาร่วมต่อสู้กัน วันนี้นะครับ ผมหนุ่มโคราช ฝากทุกท่านเอาไว้ เราต้องเริ่มกันแล้วฮะ ถ้าเราไม่เริ่มเราจะไม่มีชัยชนะ ถ้าเราไม่ทำเราจะไม่เห็นผล ถ้าเราไม่ขยับเราจะไม่รู้ ให้ท่านจำสิ่งที่ผมบอกเอาไว้ไงฮะ มันเป็นคำสั่งสอนที่สอนมานะครับ จากรุ่นปู่ย่าตายายของเรา จากบรรดาปรมาจารย์ทั้งหลาย ผมก็เอามาใช้ แล้วผมก็ส่งผ่านไปยังทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะช่วยกันสานต่อจะช่วยกันรวมพลังจะช่วยกันสู้ จะช่วยกันผนึกกำลังในการสู้ นะครับเอาละฮะ วันนี้ ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ 21 นาฬิกาพอดีนะฮะ ก็เดี๋ยวไปพบกันนะครับ วันพรุ่งนี้ วันนี้นะฮะ ขอบคุณพี่เซเว่นจิก้าขอบคุณพี่น้องนปชนะครับ EU สวีเดนขอบคุณพี่น้องที่อยู่อเมริกาขอบคุณพี่น้องที่อยู่นะครับหลายๆทวีปญี่ปุ่นนะครับก็ฟังนะครับฮ่องกงก็ฟังหลายๆประเทศฟังฮะขอบคุณอย่างมากนะที่ส่งข้อความมาผ่านทางไลน์มานะฮะขอบคุณอย่างมากครับวันนี้ผมหนุ่มโคราชลาไปก่อนสวัสดีครับ